ဟာလာကေတော့ဘူးတော့ဝဲခွာလကွိုင်တက်စောတိဖာခဲလေတော့ဘူးတော့ဝဲတိဟာကြိုင်ယဟိနေဝဒတာကဆောလချောင်းကျက်စီတာကဆောတခါတာကဆောတခိုင်နေချောင်းကျက်စီကိုလဝဒခုတော်လယုကလောတေဝဒလผัวหลอนยาบีบคอเมียจนสลบนึกว่าตายเลยผูกคอตายตามแต่สุดท้ายเมียฟื้นเอาไว้เนี่ยไม่ไว้ได้ตากซอโคตอเนาะเทวดาเลวาตกาเดเอาเวออกติโลตูอยู่ปลาเปิดท่อเนาะมาเดเวดามาบีเวดามาโกโบที่นี่ช่วงเวมาตีเด้อเนาะเลคีบลอนี่เนาะเอ้ปอยาเรากิแต่มาตีเนาะเทวดาเนาะเวดาเจอท่อเวดาอาโกโบดอปลีนี่เด้อตีปอเวดามาคีนี่บาสนากีเทวดาเลตาปาตาบาปูเดแพเวตีวิตอตอลอคีดามากับมูโลได้เฮเทวดาเจจานี่เดปวิเวดาเพนี่นี่เนาะเอาไว้นี่ไม่เวดาตาโซคุตอตาโซนี่เดกวยเราได้เพคิชิคีแต่ชีคิโตคิชิลุยเพมือเคยหลอตนารุยคิชิโคปนิเนี่ยเนาะเออ <coughs> ตาขาตากว่าจ่าจ่อเนาะแล้ว <coughs> ช่วงเวตีบอมาคีเดไว้ตีกีเดเนาะมามู่เท่ากันเนาะเนาะตาโซนี่กวยเวดาสุเมญาเทวดาเลเพตนิญาอีหรอเนาะคิชิคีลุยคิโตคิชิเยนี่เด้อเพมกคุยนารีอาเซกตอนี่เทวดาตั้งที่ตากลุนี่เกทเวดาตาเลชนบุรีเนาะเพนี่เด้อเปิดก็ขั้วมีเลร้อยตำรวจเอกอิสรพงษ์ทวียศเกียรติเนาะเอาเวมีเวดาผาบ้ามุบ้าดาเพนี่นี่เลแหลมฉบังชลบุรีดอดุนี้บ้าเวดาตาซอลปวาเจอตีลปวาโกเลอ่าฮีเดเพลปุเทวดาเนาะบูลตาดอตาออไซตตออาโคตาดอนี่เดอเวลสีราชาตาเปชลบุรีเนาะถึงไม่เลดุนี่บ้าเวดาตาซอจันนี่บลอนี่ดือดีนไม่เปิดก็ตัวบ้านเลเวนบ้านเลกวยนอกกวยคาคาปาตีเนาะไม่ตีเป้าซาจะจะเลเนาะเจอตีลอก็เลตาเกมันนึเลก็บ้านเลกวยนอกกวยคาเวดานี่หรอตากซอนี่เดเทวดาเลเปิดก็ดอกว่าบ้ามูบ้าดาติดบ้านเนี่ยเลเวดาก็ซอดอลเลตูนี่เดที่บ้าเวดาวาลาตีเนี่ยมีเวดาเลวิเชตอัตราโอเตชีดอลุยนี่เนาะว่าไว้เนี่ยเทวดาอ่ามาอ้อมือกลเวกว่าเนี่ยมีปวนอกาผาดุอ่าเลอตุยตาติดผ้านี่เนาะเลตาลอตตอเจอเราไว้เวดาโกดผ้ากมาตะบิเนาะเลอเวดาขอเทวดาใช้ผ้าขาวม้าผูกคอตัวเองกับพัดลมเพดานเนาะเอ่อแพ้แต่ที่พอคู่แพ้ผ้าลูกป่านเนี่ยเทวดาเจอเราเวดาโกดอกว่าตียาเวดาหรือปว่าไว้นี่ตีนี่เลยก็บ้าเวดา นารีดอคูนารีลีเตเวดาจิจานี่ นอเอาเวเปิดก้อนนี่เดสมิสมุเวดาเอาเวปวาลาตีไกเนี่ยอามาเนาะก็ลูกเวมีเลนางสาวน้อยอะเสาเตชิคีนี่ เอาเวอามานี่ปะพาทอเวดาจิจาอี เทวดาเลยตะคลือเลยเอาเวตาวาดกาตาจ่อลโกบานี่เด อ่าตาอีลอตาเดตาเนาะอยู่เทวดาเลยทะเลาะกันมีปากเสียงรุนแรงเทว ดอตะคาดอจีเทวตาวาเนี่ยตาออกตีน่ะออกตีเปรียบลอเนี่ยเนี่ยปว่าคือตาตากี้คือตาตากูคือทดตาตากแม่ก็ลือลือหรอเนาะไม่ปว่าเลยจีเลียสตาอยู่เทวดาขี้หึงขี้หวงระแวงเนาะบ้ายุลามานี่อาตากาปอลตาคีหรือปาปอควาเตเวเทนี่หรอไม่หมูแล้วก็ที่เนี่ยบ้าเลยเนาะที่ตอนนั้นปามูตีตอนนอนนี่หรอจีเลียสอามาจะจานี่นี่อาโคตาเนี่ยตามาเดตามาลอเวดาตาเมื่อเวตาเลจีเราคุยเลตาพีตามานี่เทวดาเนาะนั่นนี่เล่นตามาล้อเนี่ยบาบูลตาปอควาดออยู่หรอเทเวหาเราคุยเทวดาหาเราคุยเล่นตามานี่ เนาะอีเราเวดาดอสานี่ดอวิบลอนี่เทวตาแกเวดาสากอที่นี่ เนาะเกตากอผาชุยาดอตุเลือตาเวนี่เดตานอกสุนอกตาว่าตาเป็นนอกคุยโลตาสุบานี่ อืมอัตาเกตากอนี่เดตาอัตาตาเป็นนอกโลตานอกนอกเกตาเดทีเวดาเลตาวากันนี่เดเจตีโลเวกอนี่เทวดาที่จานี่ เอออาคนแต่ตอนนี้เปิดก็เลยปลาอาเวดาฮีเวดาตามุตาราตาดูอีนี่เด โยกเวดาที่จาอีตำรวจสันนิษฐานว่า ผู้เสียชีวิตหลังจากทำร้ายภรรยาจนสลบปลุกไม่ตื่นคิดว่าภรรยาเสียชีวิตเนาะเปิดก้อนนี่จะยาเวเทวดาบ้าตะบ้าปะไกนี่เนาะวิเชตไกนี่บ้าตะบ้าเลยเทวมาเดเวดามาเนี่ยตุลามาตีอยู่ปลาเปิดเกเวดาตาโกชมเวมาตีเนี่ย โกเวดาเรเทว่าจาเนี่ยเตเทเวเนาะอาคนแต่ตอนนี้เทวดาเกิดความสำนึกผิดจึงได้ผูกคอตัวเองเพื่อตายตามภรรยาตัวเองไปเนาะเออเปิดก้อนนี่ตียาเวดาเลยเพเวโกเวดามาตาเตเทอละบาเซอร์ตอคันนี้บ้านบ้านนี่เดเทเวเล เอาเววิเชตไกนี่กูดตาปอยาลอตา บ้ายุลาตากมาเนี่ยก็เปิดท้อขอมีมีบาคนนี่เด้อเอเดมาเด้อบ้ามละดูเลอีลอตาเดบ้าเกมาก็มาตีโตดเบื่อใหญ่นี่อาโคตาตอนนี้เด้อเปิดก็ที่ยาเวดาบ้านบ้านเลยอามาเตเทอบ้าคาชุมเวดาลามาตีลีอาโคนี่เด้อเอาเวปอยาลาเกตาเด้อจุวีเดเวดาปีตบนี่เด้อเลบลาลาเวดาจากก่อนนี่เนาะเอออาโคตาตอนนี้เด้อทางซอกกวยเดเวดาเบื้องต้นแต่เวได้ให้หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชานำศพไปชันสูตรสาเหตุอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง และจะได้ติดต่อญาติมารับศพไปดำเนินการต่อไปเนาะอืม အခုတာတော်နေတဲ့ပကောနေတဲ့တေဝဒမေဝဒ foundation လေအဝဲ <coughs> မာချတာတိဖာနေတဲ့လေကြောကွာဝိချေတကိုင်နေအကျို့လေတချာဟိနော်ဒီတော့ကခုသမီသမဝဒတာတီလောတီလောချေတဘလော့ကဒိုနေလောတာကစောနေတဲ့ကွေဝဒတူဖိုင်နေလောเออအခုတာတော်နေတဲ့မာဘဘာနော်တမတာကြီးကြိုက်တိဦးကြီးနော်ချုံမဝဒမာတီလီဝီဘလနေတဲ့ကျလောကောတဲ့နော်ချုံမတာကတိပေါ်အမာခီကြနေရတဲ့နော်ကတကတဘလတဲ့အမာတစီတဲ့အဝဲတာနေမေတဲလိုတာအဝဲအာဟာကြကြရဲ့နော်အခေါမြောနေအမနဲ့ဟဲကီတာအဝဲတကလေခုမာကြနေတဲ့အဝဲကပလွေဖာထောလဝဲစုပါနေအမကလောတလွေတဲ့ဟဲကီတာတဲ့နော်အခုတာတော့အဝဲလဲတပလာလဝဒစာချေကြနေလွေဝဒလပလူပူကဟဲကီဝဒလခုတကနော်အဝဲတီကွေဝဒတညူတညူထဲတကနေနော်เออเดี๋ยวเอาไว้มีเวลาตากสอตะขะเนาะแล้วเกทอตาตีจีเออအခုနေတဲ့တလာရီတုတ်တဲ့နေတဲ့ပြီးလောကလာလောသာနေတဲ့တပအာမာဒမာလောလောသာချချာနေပါနော်ဒမာဒလောသာတနော်နော်နေအတာတမေတီလောကွေကြီးကြိုင်ပါအတာတီလောကောအဲအတီလောကောနေအချလောကောဘူးပါနော်ဥကတော့တူညာပလဲကွေအမာတီတကကြချာနေဥကကြီးအိုင်တကခေါနေလေချုံမကလာမာတီတဲ့ချုံမတာတဲ့အေးတဲ့တာကမလီဒီမာဘာဘာနော်မာတီကတီပေါ်မာခီ ကြကြနေရသူနော်ကျတော့လောဝဒကောတဲ့ကမာတဲ့စီဝဲတီကသူပါအဲကြတဲ့ဟိုကတနော်ကကြီးမန်ဘာဘာနော်အဲတာကဆောကေတော့ဝဒသာခုတေပြကူတီကိုနေလောပပလာဒုတင်ညာတီကိုထေလော W.